วิธีการขอวีซ่าเชงเก้นประเทศสเปน part ที่ 1 อยากขอวีซ่าเนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงดีนะวิดีโอนี้ออฟสรุปทุกอย่างที่เพื่อนๆมือใหม่จำเป็นต้องรู้นะ ดูที่วิดีโอเนี้ยเราไปเริ่มต้นได้เลย วีซ่าเชงเก้นสเปนขอยากไหมต้องเริ่มต้นยังไง ดูอันนี้ไปปุ๊บก็สามารถไปเริ่มต้นได้ทันทีเลย แต่ถ้าเกิดใครยังทำไม่ค่อยเป็นก็จะมี part ที่ 2 ก็คือเกี่ยวกับการนัดหมาย แล้วก็การกรอกใบสมัคร แล้วก็ part ที่ 3 ก็คือเกี่ยวกับรายการเอกสารที่ออฟสรุปตามประสบการณ์ของออฟอันนี้คือ part ที่ 1 เรามาเริ่มต้นกันเลยวีซ่าเชงเก้นสเปนเราจะขอผ่านศูนย์รับยื่นวีซ่า BLS สเปนก็คือตามลิงก์นี้หรือค้นใน Google ว่า BLS สเปนทีนี้ออฟจะสรุปมาเป็นขั้นๆนะว่าเราจะเริ่มต้นยังไงคือขั้นที่1เนี่ยก็คือดูเกี่ยวกับประเภทวีซ่าก่อน คือออฟจะสรุปจากในนี้เสร็จแล้วก็ไปที่หน้าเว็บของทางศูนย์รับยื่นวีซ่า ให้เราเลือกที่เมนูประเภทวีซ่าทางด้านบน แล้วก็เลือกวีซ่าระยะสั้นพักได้สูงสุด 90 วัน คือมันมีอันเดียวแหละ แล้วก็เลือกการท่องเที่ยวและการเยี่ยมชมครอบครัว <laughs> เยี่ยมชมเลยนะครอบครัวนี่ก็คืออันเดียวกันก็คือจะไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมแฟนก็อันนี้แหละ นะแล้วก็คลิกที่แถบสีเหลืองเข้มอยู่ตรงกลางๆหน้า ชื่อว่าเอกสารที่ต้องการก็คือเนี่ยคือเราค้นหารายการเอกสารก่อน แล้วก็คลิกที่ตัวอักษรสีฟ้า คำว่ารายการตรวจสอบ ก็จะเป็นรายการเอกสารวีซ่าให้ดาวน์โหลดไปที่หน้าเว็บกันเลย นี่นะประเภทวีซ่าก็คืออยู่ตรงนี้เลยแถบด้านบนนี่นะแล้วก็นี่ตามที่อ๊อฟบอก แล้วก็เลือกการท่องเที่ยวและการเยี่ยมชมครอบครัว โอเคก็ทีนี้รายการเอกสารที่ต้องการยังไงแถบสีเหลืองเข้ม แล้วก็นี่เลยรายการตรวจสอบคือเขาไม่ทำเป็นปุ่มให้มันดูง่ายกว่านี้นะเนี่ยเราก็จิ้มไปเลยก็จะเป็นรายการเอกสารให้ดาวน์โหลด แล้วก็ถัดมาก็คือการกรอกใบสมัครวีซ่าก็หน้าเดิมเมื่อกี้แหละแถบสีเหลืองเข้มชื่อว่าดาวน์โหลดแบบฟอร์มแล้วก็ จิ้มที่ตัวอักษรสีฟ้าคำว่าแบบฟอร์มการสมัครวีซ่าวงเล็บภาษาอังกฤษจะเป็นแบบใบสมัครแบบกระดาษนะคือเราต้องปริ้นออกมาแล้วก็กรอก นี่นะนี่ดาวน์โหลดแบบฟอร์มแล้วก็นี่เลยแบบฟอร์มการสมัครวีซ่าวงเล็บภาษาอังกฤษ แล้วก็ต่อมาก็คือ step ที่ 3 เป็นการนัดหมายวันยื่นขอวีซ่าก็คือเราจะทำก่อนก็ได้ไม่ต้องรอเตรียมอะไรเสร็จหมดแล้วค่อยนัดคือเราสามารถนัดได้เลย ก็คือคลิกที่เมนูด้านบนสุดนะการนัดหมายเพื่อการยื่นขอวีซ่า แล้วก็เลือก BLS ศูนย์รับคำร้องวีซ่า แล้วก็เลือกหลายขั้นตอนเลยคือการนัดหมายเพื่อยื่นคำร้องขอวีซ่าจากนั้นเราจะต้องลงทะเบียนก่อนโดยการที่ว่าจะต้องกรอกอีเมลของเรา เพื่อที่จะให้มันส่งรหัสยืนยันเข้ามาในอีเมลของเราแล้วก็เอารหัสนั้นน่ะกลับมากรอกที่หน้าจออีกทีหนึ่งไปดูของจริง ข้างบนนี้ไง ก็คือการนัดหมายเพื่อการยื่นคำร้องขอวีซ่า แล้วก็นี่เลย BLS 0รับคำร้องขอวีซ่า แล้วก็เลือกอีกการนัดหมายเพื่อยื่นคำร้องขอวีซ่า ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวจะทำตัวอย่างใน part ถัดไป แล้วก็ step ที่ 4 ก็คือเตรียมเอกสารอะไรหมดแล้วนัดหมายวันที่อะไรแล้วก็คือแนะนำควรจะนัดหมายกับทาง BLS เนี่ยล่วงหน้าอย่างน้อย 3 สัปดาห์ เพราะว่าระยะเวลาการพิจารณาวีซ่าเนี่ยมันก็จะประมาณ 15 วันทำการใช่ไหมวันทำการก็คือไม่นับเสาร์อาทิตย์ ฉะนั้นมันก็มากกว่า 15 วันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือควรจะอย่างน้อย 3 สัปดาห์ แล้วหลังจากที่เรายื่นวีซ่าไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องรอรับพาสปอร์ตคืนประมาณ 15 วันทำการ จะรอรับทางไปรษณีย์ก็ได้ก็จะมีค่าส่งหรือว่าไปรับเล่มคืนเองก็ได้และทีนี้บริการเสริมต่างๆต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน ภาษาไทยอ่ะมันไม่ได้บอกไง ก็คือเมนูที่ชื่อว่า General Information แล้วก็เลือก Additional Service เดี๋ยวบอกราคาก่อน ค่าใช้จ่ายรวมๆทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือค่าธรรมเนียมวีซ่าของสถานทูต บวกค่าบริการของ BLS แล้วก็บวกค่าจิปาถะอื่นๆนะ คือกรณีที่เรามารับเล่มคืนเอง ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ 3,500 กว่าบาท แต่เกิดเราให้ส่งไปรษณีย์แบบเราอยู่ไกลหรืออะไรเงี้ย ก็ประมาณ 3,900 ก็คือรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้ว แต่ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ อันนี้เป็นราคาปี 2020 ก็คือจะมีค่าธรรมเนียมวีซ่าของสถานทูตคนละ 80 ยูโร ประมาณ 2,800 บาท ค่าบริการของ BLS ศูนย์รับยื่นวีซ่าก็คือ 540 บาท ค่าบริการถ่ายรูปติดวีซ่า ซึ่งตรงนี้เราไปถ่ายจากข้างนอกก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเอาชัวร์ก็มาถ่ายที่นี่ดีกว่า เพราะว่าถ้าถ่ายแล้วมันผิดหลักเกณฑ์ของสถานทูตก็ต้องถ่ายใหม่อยู่ดีใช่ไหมค่าถ่ายรูป 200 แต่ไม่รู้ได้กี่ใบนะ แล้วก็ค่าบริการส่งพาสปอร์ตคืนทางไปรษณีย์ ก็จะอยู่ที่คนละ 300 บาท ทีนี้จะมีค่า SMS ด้วย ซึ่งเป็น SMS ที่แจ้งว่าพาสปอร์ตได้ส่งกลับคืนมาที่ทางศูนย์แล้วเท่านั้นไม่ได้แจ้งว่าวีซ่าผ่านหรือวีซ่าไม่ผ่านไม่ใช่ ซึ่งเราสามารถเช็คได้เองนะ ที่เมนูด้านบน เดี๋ยวจะให้ดูรวบยอดเลย อ่ะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ยนะ ค่าถ่ายรูปค่าส่งไปรษณีย์แล้วก็ดูเนี่ยต้องเปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อน เสร็จแล้วก็เนี่ย general information additional service ลองกดดูกันอีกทีนะ ส่วนของการติดตามสถานะคือเราพอเรายื่นไปแล้วปุ๊บเนี่ย ติดตามว่าเขาจะส่งพาสปอร์ตคืนหรือมาให้เราทางไปรษณีย์เมื่อไหร่ หรือเราจะไปรับคืนได้เมื่อไหร่ก็เนี่ย เมนูนี้เลยติดตามสถานะการยื่นคำร้องขอวีซ่า แล้วก็ต้องใช้หมายเลขที่อยู่บนใบเสร็จ reference number แล้วก็ วันเกิดของเรา ต่อมา สำหรับวีซ่าเยี่ยมเยียนอย่างเดียวนะ อันนี้ ผู้เชิญน่ะต้องทำหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายหรือไม่ ไอชื่อเนี้ยเอาเรียกเอง หนังสือรับรองค่าใช้จ่าย ซึ่งผู้เชิญต้องทำนะ เรียกว่า invitation form วงเล็บ yellow paper yellow paper คือแผ่นสีเหลืองอ่ะก็คือเป็นหนังสือเชิญที่ออกโดยสถานีตำรวจ ของสเปน แล้วก็มาเป็นแผ่นสีเหลือง ชื่อว่า Policía Nacional มั้ง ก็คือตามหน้าจอนี้แหละก็คือผู้เชิญจะต้องไปติดต่อเอกสารดังกล่าวเนี่ยที่สถานีตำรวจที่อยู่ท้องที่ที่ผู้เชิญอาศัยอยู่และส่งไอ้ฉบับเนี่ยเป็นตัวจริงนะมาให้เราทางไปรษณีย์เท่านั้น ฉะนั้นถ้ามีเอกสารอื่นๆก็ส่งมันมาพร้อมๆกันเลย ก็คืออันนี้ต้องเอาตัวจริงเท่านั้นไม่สามารถที่จะสแกนส่งมาทางอีเมลได้คือเอกสารอื่นๆได้นะแต่ว่าไอ้หนังสือเชิญอันเนี้ย Invitation Form Yellow Paper เนี่ยจะต้อง เป็นตัวจริงเท่านั้น สัมภาษณ์โหดไหม ก็ต้องบอกเลยว่าไม่โหดเลยเพราะว่าเรายื่นผ่านตัวแทนนะศูนย์รับยื่นวีซ่า BLS เนี่ยเขาเป็นตัวแทนในการรับเอกสารไม่ใช่สถานทูตฉะนั้นเขาอาจจะถามแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ถึงเขาจะถามอะไรเนี่ยไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่าเขาก็ถามเป็นพิธีไปงั้นแหละไอ้คำถามนี้มันไม่ใช่คำถามในการที่จะไปวัดผลอะไรไงแค่ถามนิดๆหน่อยๆเป็นพิธีอ่ะ แต่ทีเนี้ยบางครั้งอ่ะเขาอาจจะเก็บเอกสารของเราไปไม่หมดคืออันนี้บอกว่าอันนี้ไม่ต้องค่ะหรืออะไรประมาณเนี้ยเอาก็แนะนำว่าให้ขอเขาให้เก็บเอกสารของเราไปให้หมดไม่ได้บอกที่นี่นะหมายถึงว่าบางที่อ่ะที่เคยได้ยินมาเขาก็อาจจะไม่ได้เก็บเอกสารสำคัญบางอย่างไปไง แล้วก็ ต้องแปลเอกสารไหม อันนี้ต้องแปลนะ เอกสารราชการทุกอย่างอย่างเช่นอะไรอะทะเบียนบ้านใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลสมรสยาสูติบัตรลูกหรืออะไรประมาณนี้ก็คือจะต้องเป็นภาษาอังกฤษแต่เราสามารถไปขอเอกสารพวกนี้ได้ที่อำเภอที่เราอยู่นะ คือจริงๆอำเภอไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอำเภอที่เราอยู่ก็ได้อำเภอไหนก็ได้ที่ว่าการเขตไหนก็ได้ไปขอได้เลยแต่แนะนำให้โทรไปถามก่อนว่าออกให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ไม่สะดวกนะที่จะไปขอเองหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะให้พวกเรา GoNoGuide แปลให้ได้ ก็ติดต่อได้เลยหลังไมค์ แล้วก็ต้องซื้อประกันการเดินทางไหมแน่นอนเพราะว่าประเทศในเขตเชงเก้นเนี่ยเขาบังคับให้ซื้อประกันการเดินทางซึ่งวงเงินประกันต้องไม่ต่ำกว่า 30,000 ยูโรเวลาซื้อดูยังไงก็คือ มันจะมีตัวเลขอยู่3ตัวเอาง่ายๆถ้าจำอะไรไม่ได้นะมีตัวเลขอยู่3ตัวต้องเกิน 1,200,000 แต่สมัยเนี่ยส่วนใหญ่ 1.5 ล้านอัพทั้งนั้นก็คือเนี่ยมี 1,200,000 เกิน3ตัวเนี่ย ใช้ได้ คือมันจะมีแบบว่าค่าไอ้นี่เท่านี้ค่าไอ้นี่เท่านี้ค่าไอ้นี่เท่านี้ถ้าเกิน 1,200,000 3อันขึ้นไปอ่ะ ได้ แต่เกิดไม่แน่ใจก็ดูคลิปนี้ได้เลยตามลิงก์นี้เลยนะ หรือฝาก GoNoGuide ซื้อก็ได้ แล้วก็การทราบผลวีซ่านะ ก็อย่างที่บอกเกริ่นไปก็คือเราจะทราบต่อเมื่อเราได้รับพาสปอร์ตคืนแล้วเราก็เปิดดูว่ามันมีสติกเกอร์วีซ่าติดอยู่ในเล่มไหมถ้ามีแล้วก็มีรูปที่เราถ่ายส่งให้เขาไปนั่นน่ะอยู่ในสติกเกอร์นั่นน่ะคือผ่านแล้ว แต่แนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนนะว่าข้อมูลวันเดินทางหรือชื่อหรือหมายเลขพาสปอร์ตมันถูกหรือเปล่า คือเราไม่สามารถทราบได้จากวิธีอื่นนะ การเช็คสถานะที่ออฟบอกไปเมื่อกี้ก็แค่เช็คว่าพาสปอร์ตจะส่งคืนให้เราเมื่อไหร่เท่านั้นเอง เราต้องเปิดเล่มดูเองเท่านั้น แต่ถ้าเกิดมันเป็นกระดาษสีขาวมันไม่ใช่สติกเกอร์นะ ก็คือเป็นใบปฏิเสธวีซ่านั่นเอง ครับ โอเคครับ ก็จบแล้วสำหรับ part นี้ ถ้าเกิดใครต้องการติดตามวิธีการกรอกใบสมัครนัดหมายก็คือ part 2แล้วก็เรื่องของรายการเอกสารก็คือ part ที่3นะครับอ๋อแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามหัวข้อวีซ่าอื่นๆของเราได้ที่เว็บไซต์ gonoguide.com/visa นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ